สบายดี สบายดีคือเก่าพี่น้อง เลาะป่าผักเกษตรคือเก่า อ่า เอาป่าผักเกษตร เอามาเบิ่งพี่น้องอากาศเที่ยงๆเก็บ ผักเกษตรไปกินกับตำหุ่งคือเก่ามื้อนี้ นี่ล่ะ โอ้อากาศร้อนครับมื้อนี้พี่น้องหลังฝนตกนี่ ร้อนหลาย ทางพ้นฝนตกว่า ทางพี่ฝนตกโอ้แห้งคัก พอดีมื้อนี้หยุดฝน บ่ตกพี่น้อง เอาก็เข้าป่ามาเบิ่งมันยมว่ามันมีมันยมกินบ่มื้อนี้ หามันยมกินส้มก่อน โอ้ยยังบ่มากแม่ โอ้ยสิไปได้น้ำน้ำบ่บัดนี้ โอ้ ลมพัดขึ้นมาแห้งแท้ อ๋อพี่น้อง ลม แต่มือว่าเรียกงานอย่างพี่น้อง หายางเลาะเล่นนี่แหละ คอนเทนต์นำเจป้าแหละคอนเทนต์ ลอดไปลอดมานี่แหละ โอ้ เจอสวน อ๋อพอดีเขามาฮักหน่อไม้เล่นวะ โอ้ มันสิดื้อแท้เนาะ เย็นดีเด้ ทั้งเริ่มเย็นทั้งเริ่ม ยุงก็เริ่มเยอะ แต่ก็อยากเข้ากันมันมาแล้วเนาะ อยู่ป่าลมเย็น แต่ยุงเยอะ ออกมา เจอสวน น่าจะเป็นสวนพ่อใหญ่ปิว มาเบิ่งมะยมต้นนี้อีก มีข้างนอกมะยมนี่ มีจะบ่หลายพี่น้อง มีสามหมากสี่หมาก ไปไปต่อ ก็จะมีป้าหน่อไม้นำด้วยพี่น้อง ที่เคยมาหาที่เคยถ่ายก่อน อันนี้ขอมาเบิ่งก่อน มันมีหลายก็สิมาเอา โอ้แดงออกเต็มเลย โอ้โห โอเคพี่น้อง โอ้ อย่างนี้ต้อง เดี๋ยวเมื่อแรงมาเอาเขา เอาหน่อไม้ไปแกง ไปพี่น้องเอาพอแค่นี้ก่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ ของปลาหาล้อเล่น ตอนนี้นะพี่น้องสบายดี